เดี๋ยววันหลังเดี๋ยวพี่รับไปตลาดอีกนะครับ
ค่ะพี่แต๊ก
นิวไปไหนมาแม่บอกกี่ครั้งแล้วอย่าไปยุ่งกับผู้ชายจนๆอย่างไอ้แต๊ก
สวัสดีครับคุณแม่ผมพานิวไปตลาดมาครับ
อย่ามาเรียกฉันว่าแม่ฉันไม่ใช่แม่แกแกมาทางไหนก็ไปทางนั้นเลยไป
เอาเสียสวัสดีค่ะวันนี้รับของอายกี่ลังดีคะ
จัดมาสองร้อยลังเลยเจ๊อิ๋ว
โหขายดีขนาดนั้นเลยเหรอคะเสีย
คงอายใช้แล้วน้ำยางไหลดีใครใช้ก็ติดใจเสียคิดไม่ผิดเลยที่ตัดสินใจเป็นตัวแทนของอาย
แต๊กแต๊กแต๊ก
ครับเจ๊อิ๋ว
ขนของอายขึ้นรถเสียเลยสองร้อยลังจัดไปลูก
ครับเจ๊อิ๋ว
พี่แต๊ก
เอ้านิวไปไหนมา
เย็นนี้หนูจะชวนพี่ไปกินหมูกระทะกัน
ไปกับพี่แม่ไม่ว่าหรอพี่ไม่อยากทำให้นิวลำบาก
แม่บังคับใจนิวไม่ได้หรอกเดี๋ยวนิวนั่งรอพี่เลิกงานนะ
หนูหนูรู้จักร้านเจ๊อิ๋วมหาโชคไหม
อ๋อร้านนี้ล่ะค่ะ
อ้าว นี่เหรอ โอ๊ยหาตั้งนานกว่าจะเจอ
สวัสดีค่ะคุณลูกค้า
อุ้ยเจ๊อิ๋วตัวจริงสวยมาก พี่มาจากหนองคายเลยนะเนี่ย ตามมาซื้อยาทาหน้ายางโขงอาย เห็นเขาบอกว่าใช้แล้วน้ำยางไหลดี
ตายแล้วคุณพี่ที่หนองคายก็มีตัวแทนโขงอายค่ะรอบหน้าคุณพี่สั่งกับตัวแทนได้เลยนะจะได้ไม่ต้องมาไกล
เจ๊อิ๋วนี่ดีจังเลยนะครับไม่แย่งลูกค้าตัวแทนด้วย
งั้นผมขอเป็นตัวแทนด้วยได้ไหมครับ
ถ้าสนใจรีบเลยนะคะหนึ่งอำเภอมีตัวแทนได้แค่หนึ่งล้านเท่านั้นจะได้ไม่แย่งลูกค้ากัน
โอ้โหดีเลยครับดีเลยครับ
ตัวแทนทุกคนคือครอบครัวของเจ๊เจ๊รวยตัวแทนก็ต้องรวยเราจะเติบโตไปด้วยกัน
มหาโชคไอ้แต๊กมันทำงานอยู่ที่นี่เองเหรอ ลูกสาวฉันอยู่ไหนคะเอาลูกสาวฉันมาฉันจะแจ้งความจับให้หมด
แม่
ฉันต่างหากที่จะแจ้งความจับเธอมาเอะอะโวยวายอะไรอยู่หน้าร้านของฉัน
นี่เหรอเจ๊อิ๋วมหาโชคเจ้าของยาทานยางแบรนด์ของอาย
ใช่ฉันนี่แหละเจ๊อิ๋วเจ้าของโขงอายตัวจริงเสียงจริงตอนนี้ฉันรับตัวแทนอยู่นะเธอสนใจไหมล่ะ
บอกไอ้แต่ลูกน้องเธอด้วยอย่ามายุ่งกับลูกสาวของฉันเป็นแค่พนักงานจนๆต้องต่อยไม่เตรียมตัว
โอ๊ยคนจนก็มีหัวใจอย่ามาดูถูกลูกน้องฉันนะยะ
ก็ฉันพูดความจริงก็ลูกน้องเธอมันจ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 น
ถึงผมจะจนแต่ผมก็รักจริงนะครับคุณแม่
บอกกี่ครั้งแล้วอย่ามาเรียกฉันว่าแม่จำใส่สมองจนๆของแกไว้
นี่เธอจะมาดูถูกลูกน้องฉันเกินไปแล้วนะ
ถ้าแกรักลูกสาวฉันจริงต้องหาเงินค่าดองมากองตรงหน้าฉันสิบล้าน
ฮะ
ฮะ
สิบล้าน
สิบล้าน
ไปนิวกลับบ้าน
พี่แต๊ก
อย่ามาทำตัวใจง่ายใจแตกอยู่นี่นะแม่ไม่เคยสอน
นิว
น้องเอาดีๆจุฬาแตงโมซองนึง
ซองหนึ่งนะคะ นี่ค่ะคุณพี่
มันไม่ใช่ตัวนี้ตัวนั้นมันจะเป็นซองสั้นๆกว่านี้นะ
ตัวนี้แหละค่ะ เขาเปลี่ยนแพ็กเกจใหม่ค่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่อันนั้นจะไม่มีคำว่าผิวใบคูณสิบนะ
เขาเปลี่ยนแพ็กเกจใหม่แล้วก็ปรับสูตรใหม่ผิวเนียนใสยิ่งขึ้นค่ะ
อันนั้นน่ะเขาไม่มีแถบสีชมพูข้างบนแบบนี้นะ
ก็เขาเปลี่ยนแพ็กเกจใหม่ไงคะ
อุ้ยมันไม่ใช่มันไม่ได้เป็นซองแบบนี้น้องเข้าใจพี่บ้างไหมเนี่ย
เข้าใจค่ะ คุณพี่ก็ต้องเข้าใจหนูด้วยนะคะ เขาเปลี่ยนแพ็กเกจใหม่แล้วค่ะ
พี่อยากได้แบบเดิมมีแบบเดิมให้พี่ไหมแบบเดิมมันใช้ดี
แบบนี้ใช้ดีกว่าแบบเดิมอีกนะคะ คุณพี่ลองเอาไปใช้ดูก่อนค่ะ
ไม่เอาจะเอาแบบเดิม
แบบเดิมเขาไม่ผลิตแล้วค่ะ
พี่จะเอาแบบเดิมแบบเดิมใช้ดีเอาแบบเดิมไหมพี่แบบนี้พี่ไม่ใช้
งั้นก็ไปผลิตเองเลยค่ะเย็บป้า
พี่พีคชมพู่เดี๋ยวเจ๊จะออกไปธุระข้างนอกฝากดูร้านแล้วก็ดูลูกค้าหน่อยนะจ๊ะ
ค่ะเจ๊
อ๋อถ้ามีของมาก็เอาขึ้นเติมให้เรียบร้อยเลยนะจ๊ะเดี๋ยวไม่ทันขาย
ค่ะเจ๊
พี่พีคทำอะไรอ่ะ เจ๊ไม่อยู่จะทำทำไมมานั่งพักเนี่ย
ไม่หรอกพี่อยากทำให้มันเรียบร้อย
ก็ตามใจ
ส่งของครับ
เอาวางไว้ตรงนั้นละค่ะ
ชมพู่ครีมซองหมดตั้งหลายตัวเลยนะทำไมไม่เอามาเติม
ถ้าพี่พีคขยันก็เติมให้หน่อยสิ
แต่ล็อกนี้หนูเป็นคนรับผิดชอบนะ
ใครรับผิดชอบก็ช่าง ถ้ามีน้ำใจก็เติมให้หน่อยสิ
เอ้าของมาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยทำไมไม่เอาไปเติมชมพู่เดี๋ยวเจ๊มาเจ๊ก็ว่าทำงานไม่เรียบร้อย
กำลังเลือกกระเป๋าอยู่อย่ากวนได้ไหม
โหกันแดดตัวเคลียร์โน้ตออกใหม่เหรอเนี่ย
น้องครับเอากันแดดตัวเคลียร์โน้ตซองหนึ่งครับ
กันแดดตัวเคลียร์โน้ตไม่มีหรอกพี่มีแต่กันแดดหน้า
เอา
กันแดดตัวเคลียร์โน้ตจะไม่มีได้ยังไงชมพู่เจ๊เพิ่งสั่งมานะ
เจ๊ฝันหรือเปล่าเขาเจ๊สั่งมาหนูก็ต้องเห็นสิ
นี่ไง
ไหนคะ
ก็นี่ไง ล็อกเนี้ยหนูเป็นคนรับผิดชอบแต่ของมาหนูไม่รู้แสดงว่าหนูไม่ได้เป็นคนเติมแล้วใครเอามาเติมและหนูทำอะไรอยู่
ก็หนูนี่แหละค่ะเอามาเติมของมาตั้งเยอะใครจะจำได้
สรุปมีไหมไหมคะ
มีค่ะลูกค้ามีค่ะต้องขอโทษด้วยนะคะ
มีลูกน้องแบบนี้ระวังร้านเจ๊งนะเจ๊
เจ๊ที่นี่มีผงซักฟอกขายไหมคะเจ๊เจ๊มีผงซักฟอกขายไหม
ด้านนู้นเลยค่ะ
คิดเงินเลยค่ะ
ค่ะค่ะค่ะอ่ะนี่ค่ะถุงใส่เลยค่ะ
สแกนจ่ายนะคะ
ติดอยู่ด้านล่างอะค่ะสแกนเลยค่ะ
สแกนเรียบร้อยแล้วนะคะเจ๊
จะซื้ออะไรเราไม่มีเงินนะ
เออน่ะ เจ๊สวัสดีจ้า ฉันบอกแล้วว่าเจ๊ร้านเนี้ยไม่สนใจลูกค้ามัวแต่เล่นแต่โทรศัพท์ฉันมาที่นี่ประจำน่ะฉันรู้เร็วๆจะเอาอะไรก็รีบหยิบเอาเร็ว
ๆเอาเลยเหรอ
ไปไปไปรีบตามมารีบตามมาเจ๊ไปก่อนนะคะวันนี้ยังไม่อยากได้อะไร
แม่
สวัสดีครับ
อู้หลานยายก็เป็นแต่สร้างแถมมาอุ้มเบิ้งกันน่ะเลี้ยงง่ายบ่นี่ให้เก่งบ่สู
กลางคืนให้อยู่เบิดคืนหัวก็รับตอนเช้านี่แหละครับ
แม่อยู่ผู้เดียวเหงาบอคือบ่ย้ายไปอยู่น้ำกัน
บ่ล่ะแม่มักอยู่แบบนี้มักอยู่แบบธรรมชาติอู้นอนหลับเป็นแต่สร้างเนาะหนาเพิ่น
แม่ผมเอากระปูมาฝาก
ไอ้มีทีน
มิว
เอามีทีนได้กระปูมาหลายอยู่บ่
ครับแม่ของเมียกันเด้อ
ไอ้ไอ้ไอ้เห็นควายสิบโตแล่นมาทางนี้บ่ควายหนูเฮียแม่ไอ้เห็นบ่
บ่เห็นได้ล่ะ เดี๋ยวไอ้จะพาไปหาไปไป
ไอ้ขอบใจละลายเด้อที่ซอยหาควายเบิดมือ
บ่เป็นหยังดอกนางแต่ว่าน้องซื้อว่าจังได
ซื้อว่าส้มผู้จ้า
น้องส้มผู้
ไอ้มิทีน
น้องส้มผู้
ถ่าโดนบ่ไอ้
โดนส้มไหนไอ้กระทาดอก
ส้มผู้
แม่
โซมาเห็นหยังกันอยู่นี่
สวัสดีครับแม่
มึงคือปล่อยเห็นผู้ชายมาจับมือถือแขนมึงอย่างสิมานี่โตเป็นไผจังมาเอิญเฮามาแม่โตมาจับมือถือแขนลูกเฮาสิลูกเฮาเสียหายโตต้องไปหาเงินมาสู่ขอลูกเฮาเลยสิบล้าน
สิบล้าน
คันบ่มีเงินสิบล้านก็บ่ต้องมาหามันเมื่อ
แม่กินข้าวและบ่
บ่บ่อยาก
แม่เป็นหยังคือหน้าเครียดเครียด
คือน้ำมิทิน
ไอ้มิทีนเราเป็นหยังแม่
ไปมักผู้สาวแม่เขามาห่อคาดองสิบล้านอุกอังน้ำอยู่นี่จักเสียจังใดมันสิไปหาอยู่ไส
เอ้ย มิทิน
ป้ากันไหมหยัง
ได้ยินข่าวว่าต้องการใช้เงินบ่
คือหู
เอานี่ เอาเงินมาคืนสิบล้าน
เงินห้องหกล้านเนาะเงินบอก
อีกสี่ล้านถือว่าเป็นการตอบแทนที่ดูแลแม่ให้ เอาไปแต่งเมียเด้อ
น้องสุภู
ไอ้มิทินไอ้มาได้จังได
ไอ้มีเงินไปแต่งน้องเลยดินี่เงินสิบล้าน
อีหลีบ่ไอ้
เราจะได้แต่งงานกันแล้วน้อง
น้องพวงกุญแจขายยี่สิบบาทนี่เหรอพี่เห็นร้านตรงนั้นขายสิบเก้าบาทเอง
อ๋อใช่ค่ะหนูขายยี่สิบค่ะ
ฮะสีทาเล็บขายสามสิบเก้า
ค่ะทำไมคะ
แถวบ้านพี่ขายสิบบาทนะน้อง อ่ะเอาอันนี้อันนึง
สี่สิบเก้าบาทค่ะ
แถวบ้านพี่น่ะสี่สิบบาทแล้วก็พวกโลชั่นมิทีนน่ะแถวบ้านพี่ขายไม่ถึงร้อยน้องขายถึงร้อยเลยเหรอ
แล้วทำไมคุณพี่ไม่ไปซื้อร้านที่ถูกล่ะคะ
ก็ร้านนั้นน่ะมันไม่สะอาดมีแต่ฝุ่นเดินเข้าไปนี่ภูมิแพ้ขึ้นเลย
อ๋อเหรอคะ
ใช่ร้านน้องเนี่ยสะอาดน่าซื้อสินค้าก็เยอะแยะดูสดใสไปหมดเลย
อุ้ยคุณพี่ก็งั้นหนูแถมอันนี้ให้เลยนะคะยาดมค่ะ
ขอบใจจะหนูทั้งสวยทั้งใจดีร้านก็กว้างขวางสะอาดขายดีๆนะลูกนะ
ชมพู่ตื่นจะแปดโมงแล้ว
หนูไม่ไป
ไม่ไปได้ยังไงตื่นเดี๋ยวนี้นางลูกคนนี้นี่
ไม่ถ้าหนูไม่ได้เรียนว่ายน้ำหนูจะไม่ไปโรงเรียน
แกดูสภาพตอนนี้สิแม่จะหาเงินที่ไหนให้แกเรียนต้องจ่ายค่าห้องค่าเทอมแล้วก็ค่าเครื่องสำอางแกอีกมีเงินซื้อข้าวกินก็บุญเท่าไหร่แล้ว
หนูไม่อยากเกิดเป็นลูกแม่ จนก็จนบ้านก็ไม่มีอยู่แถมแม่เป็นแค่แม่บ้านอีกถ้าเลือกได้หนูจะไม่เกิดเป็นลูกแม่
เจ๊นกสวัสดีค่ะ
เอาว่าไงล่ะ
เออคือว่าคือ
อ่ะนั่งก่อนนั่งก่อน
เออคือ หนูว่าจะมาขอกู้เงินเจ๊นกสักสามหมื่นค่ะ
จะกู้ก็ต้องมีของมาค้ำประกันด้วยนะ
หนูไม่มีอะไรเลยค่ะเจ๊หนูมีแค่รถมอไซค์เก่าๆคันนึง
อืมมีมอไซค์ก็เอามอไซค์นั่นแหละ นับก่อนว่าแต่ว่าเอาเงินไปทำอะไรเยอะแยะ
เออคือลูกลูกสาวอยากเรียนว่ายน้ำค่ะ
จ่ายดอกให้มันตรงแล้วกัน
เอ้าน้องนิว
เอ้าพี่มิทินมาโรงเรียนแต่เช้าเลยนะคะ
พี่มาซ้อมกีฬาแล้ว
ช่วงนี้พี่มิทินซ้อมกีฬาหนักมากคงเหนื่อยน่าดูเลยนะคะ
พี่รำหมดแล้วนี่
อ๋อนิวมีอันนี้ค่ะ กันแดดมิซูมิพี่มิทินเอาไว้ไปทาก่อนเล่นกีฬานะคะตัวนี้เป็นสูตรเย็นทาแล้วเย็นสดชื่น
โอ้ ขอบคุณนะครับ
จ่ายเงินนะคะไม่ได้ให้ฟรี
นิว
อ้าวชมพู่
เอาน้องชมพู่
ทำไมถึงได้มาด้วยกัน
เจอน้องนิวที่หน้าโรงเรียนเดี๋ยวพี่ไปก่อนนะ
ทำไมถึงทำแบบนี้เธอก็รู้ว่าเราชอบพี่มิทีน
เธอเป็นอะไรเราก็แค่เดินมาด้วยกันเฉยๆ
ฉันไม่ชอบ
ชมพู่
เฮ้ยเป็นไรครับ
ชมพู่เราขอโทษชมพู่
คุณป้าเอาไหวไหมเรียกยังไงเนี่ยฉันซื้อเสื้อผ้าผู้ชายไม่เป็นอ่ะ
พ่อค้าคะช่วยเลือกเสื้อผ้าผู้ชายหน่อยได้ไหมคะ
ได้ครับ
หุ่นอย่างฉันเนี่ยจะใช้กางเกงไซส์ไหนอ่ะ
เฮ้ยพี่มิทีนพี่ไปไหนมาผมตามหาพี่ตั้งนาน
เฮ้ยคุณเป็นใครคุณมาจับฉันน่ะ
เฮ้ยเสียงดังอะไรกันน่ะ
ร่างฉัน
เฮ้ย ร่างฉัน
คุณทำยังไงพี่ของเราถึงจะกลับไปร่างเดิมอ่ะ
ผมก็เพิ่งเคยเจอเรื่องแบบนี้
ทำไมปล่อยให้ผมสวมขนาดนี้ฉันรับไม่ได้หน้าฉันไม่ได้ทาครีมทาแป้งเลย
โอ้ยอะไรกันนะกันหนาเนี่ย
เอาร่างฉันคืนมาฉันจะกลับร่างฉันฉันไม่ยอม
เออเอาลองให้เขาไปอยู่ด้วยกันไหมเผื่อเขาจะสลับร่างคืนกัน
ฮะ
ฮะอยู่ด้วยกันไม่เอาฉันไม่อยู่
ฉันกลับร่างแล้วนะเนี่ยฉันกลับร่างแล้วนะเนี่ย เฮ้ย
เฮ้ยทำไมฉันไม่กลับร่างเดิม
อะไรเนี่ยขนาดมาอยู่ด้วยกันแล้วแท้ๆยังไม่กลับร่างเดิมอีก
เอาร่างฉันขึ้นมาฉันไม่ยอมฉันไม่ยอม
รถไม่
ฉันไม่ยอม ฉันไม่ยอม
มาทำไม
ฉันไม่ยอม
หยุดฟังฉันก่อนฉันคือนางฟ้าฉันจะมาช่วยคุณ
ให้ฉันคืนมา
หยุดฟังฉันก่อนหยุดฟังฉัน
เอาร่างฉันขึ้น
สองคนนี้มีแต่ทะเลาะกันไม่เห็นนางฟ้าอย่างฉันเลย ปิ้ง
เฮ้ย
หนูเป็นนางฟ้าสื่อรัก
นางฟ้าสื่อรัก
ฉันมีวิธีทำให้พี่ของคุณกลับคืนร่างเดิมได้
จริงเหรอทำยังไงอะนางฟ้า
ต้องกลับไปที่จุดเดิม
จุดเดิม พี่พรสู้ๆนะทำให้ได้นะพี่พร
วันนี้ฉันจะได้กลับร่างฉัน
สู้ๆครับพี่ทำให้ได้ครับ
มาฉันพร้อมแล้ว
พร้อมแล้วมาเลย
พี่มิทีน
โอ้ยเจ็บไปหมดเลยกลับคืนร่างเดิมเราหรือยังเนี่ย
ทำไมฉันยังอยู่ร่างนี้ฉันไม่ยอม